มาดูเรื่องของการแถลงการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักดิ์ค่ะมีการแถลงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆประมาณสี่โมงเย็นนะคะโดยศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.ได้เป็นประธานในการตั้งโต๊ะแถลงโดยมีพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานสอตช.เป็นประธานในการแถลงเมื่อวานนี้ซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยหลายหน่วยงานเลยนะคะทั้งสตง.ทั้งปปท.แล้วก็มีคนนี้ค่ะนายจตุพรพรหมพันธุ์แกนนำนปช.แล้วก็ยังมีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรับฟังด้วยนะคะประเด็นของนายจตุพรเนี่ยน่าสนใจแล้วก็กลายเป็นประเด็นข่าวที่สำคัญเพราะว่านายจตุพรได้ลุกขึ้นถาม
ค่ะ อืม
ระหว่างที่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
นายจตุพรตั้งข้อสังเกตว่า ผลการตรวจสอบได้มีการรายงานให้กับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นผู้ริเริ่มโครงการอุทยานราชภักดิ์เกี่ยวกับเรื่องของหัวคิวเนี่ยเขารู้ก่อนหรือเปล่ารู้ก่อนแถลงไหมมีการบอกก่อนไหมนะคะพลเอกไพบูลย์ก็เลยชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่าเป็นปกติที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมจะรู้เรื่องรายละเอียดการสอบสวนเนื่องจากว่าถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เข้าสอบสวนฟังเสียงพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาในฐานะประธานสอตช.ค่ะ
จากข้อสรุปแล้วท่านก็ยอมรับแล้วว่าท่านก็พลาดไปเหมือนกันท่านไม่เข้าใจไอ้เรื่องนี้ท่านก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ นะครับนี่ตอบสั้นๆอย่างนี้ว่าท่านไม่เข้าใจ ว่าหัวคิวตรงนี้เรียกไหมก็เลยไปใช้คำว่าหัวคิว ซึ่งเมื่อผลออกมาเนี่ยผมเรียนเลยว่า ผมไม่ได้พูดกับท่านนานมากเพราะผมไม่อยากจะ ไปไปทำให้เสียรูปอย่างที่ท่านพูดแล้วท่านจะเห็นว่ามันมีข่าวลงมาตลอดผม จนกระทั่งเนี่ย จบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็เรียนกับท่านผมยืนยันกับพวกเราตรงๆผมเรียนท่านว่า ผมเรียนกับท่านว่าท่านไปพูดเรื่องของคิวมันผิดครับ มันผิดกฎหมายแต่เรื่องจริงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คำพูดนี่มันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าท่านไม่เจตนาที่พูดแล้วผมทราบแล้วเพราะว่าปปทผมถามปปทปปทก็ไปไปสอบเหมือนกันเพราะผมให้ทั้งสองฝ่ายไปสอบสอบคนละวัน ไปสอบถามท่านจะได้ครบผมบอกไม่ได้ที่บอกช้าๆที่ผมทำได้ไหมเพราะผมบอกให้หนังสือไปสอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คือไม่ได้ต้องสอบท่านเพราะท่านเป็นคนพูดคำนี้ขึ้นมาต้องสอบว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ทราบแล้วว่าไอ้สิ่งที่ท่านผู้ว่าพูดมาไอ้ตรงนั้นแหละไอ้ก้อนนั้นแหละ ท่านก็เข้าใจว่ามันเป็นหัวคิวท่านก็เลยพูดไปเออเซ็นเป็นข้าราชการ ผมส่งปปชแน่ คนละประเด็นกัน ข้าราชการที่รับเงินปปชจัดการครับไม่ใช่หน้าที่ตรงนี้ หน้าที่ตรงนี้มีหน้าที่บอกว่าไอ้เงินตรงนี้เนี่ยท่านรับไปถูกต้องไหมเป็นหัวคิวไหมเราสอบ แต่เงินที่เซียนอุในฐานะข้าราชการรับเงินตรงนี้ไปเดี๋ยวปปช.จะรับลูกไป ผมถึงบอกไงว่า อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่จบอยู่ที่กฎหมายที่เขารับผิดชอบ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงถ้ามันเป็นเซียนอุจะต้องถูก ถูกปปช.สอบในเรื่องนี้แน่นอนว่า รับเงินเกินกว่าฐานะราชการที่มีสิทธิ์รับ
ด้านนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ชี้แจงแบบนี้นะคะว่าในการตรวจสอบของทางสตง.มีประเด็นสำคัญในการตรวจสอบก็คือห้าปัญหาด้วยกันปัญหาแรกก็คือเรื่องของเงินบริจาคที่ห่วงว่ารับจ่ายถูกต้องหรือไม่สองคือการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบราชการหรือไม่ สามคือเนื้องานครบถ้วนตามคุณสมบัติตามคุณลักษณะหรือไม่สี่มีหัวคิวหรือเปล่าและห้าเป็นเรื่องเงินบัญชีกองทุนมีการบริหารจัดการอย่างไร มีการตรวจสอบห้าประเด็นนี้นะคะในส่วนของสตง.ประเด็นเรื่องของหัวคิวเนี่ยแหละค่ะสำคัญสตง.ชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าบริษัทเอกชนที่รับงานไปได้มีการโอนค่าดำเนินงานให้กับนายวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์หรือเซียนอุเซียนพระชื่อดังเป็นจำนวนเงินยี่สิบล้านบาท มีหลักฐานการโอนเงินพร้อมหักภาษีชัดเจนถูกต้องครบถ้วนพอมีกระแสสังคมเซียนอุจึงโอนเงินดังกล่าวคืนให้กับมูลนิธิอุทยานราชภักดิ์ยี่สิบล้านบาทเท่าเดิมมีหลักฐานชัดเจนเงินจำนวนดังกล่าวยังไม่ได้มีการนำไปใช้จ่ายแต่อย่างใดแล้วก็บอกว่าเงินจำนวนดังกล่าวไม่ใช่ค่าหัวคิวเป็นค่าให้คำปรึกษาเป็นค่าให้คำแนะนำ ซึ่งระหว่างที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยรับฟังอยู่ด้วยแล้วก็พยายามจะซักถามเรื่องของประเด็นเรื่องของค่าหัวคิวเนี่ยนะคะก็มีการเปรียบเทียบอ้อมไปอ้อมมาวกไปวนมานิดหน่อยอ้อมๆหน่อยไม่ถามตรงๆ
อืม ค่ะ
พลเอกไพบูลย์ก็เลยย้อนกลับไปเลยว่า ผมไม่ได้โง่นะถามมาเลยถามให้ตรงประเด็นมาเลยเอาไปฟังเสียงกันอีกสักครั้งนะคะ
ผมพูดหัวคิวเรื่องนี้มันผิดกฎหมาย ผมไม่ได้โง่ถึงขนาดว่าไอ้หัวคิวไอ้ซื้อที่ดินมันคนละประเด็นท่านอย่าทำท่านถามไม่ตรง ท่านอย่าท่านอย่ามามาอะไรกับผมอย่างนี้ ไม่ใช่ท่านเอาท่านพูดท่านบอกผมไม่ได้ว่าไอ้หัวคิวประเภทนี้ผิดกฎหมายไหมถ้าพูดหัวคิวเกิดจากการก่อสร้างนี้ผิดกฎหมายไหมตอบผมสิ ตรงไหนอะพูดมาสิถ้าไม่ผิดผมไอ้สามคนเนี่ยมันโดนด้วยผมบอกผม เอาละเอาเอาเรื่องนี้ไม่ต้องหรอกท่านพูดให้ตรงเลยเพราะมันเสียเวลาผมบอกแล้วให้เอาให้ตรงประเด็น
<laughs> โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างจะร้อนแรงพอสมควร เพราะว่าสามารถซักถามกันได้
ค่ะ
แล้วก็คนที่ซักถามก็นายจตุพรพรหมพันธ์ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ แต่ละท่านก็ถามแบบดุเดือดพอสมควรนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหลังแถลงข่าวเสร็จ นายจตุพรก็ออกมาพูดถึงการแถลงข่าวที่ผ่านมานะคะ บอกว่า ฟังฟังดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากการแถลงผลการสอบสวนสองครั้งที่ผ่านมาที่แถลงโดยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและการแถลงของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไปฟังความคิดเห็นจากนายจตุพรค่ะ
พลเอกอุดมเดชรู้ผลก่อนได้ยังไงเป็นเดือน คือท่านจะยืนยันโดยถ้าท่านพูดในฐานะตัวท่านว่าท่านสุจริตเนี่ยเป็นสิทธิของท่านนะ แต่ท่านพูดในนามว่าการสอบสวนพบแล้วว่าสุจริต ไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น ก่อนที่ผู้ว่าสตงและคณะกรรมการสตชมาแถลงในวันนี้ก่อนมาเป็นเดือนนะ แล้วก็ผู้ว่าสตงเองก็เปิดประเด็นต่อเนื่องจากที่พลเอกอุดมเดชแถลงไปการันตีหลังจากนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องบอกว่าจะชี้นำผลกันอย่างไร แต่มันกลายว่าเอาผลลัพธ์เนี่ยไปบอกก่อนล่วงหน้าเป็นเดือน อันนี้ต่างหากแล้วครับมันเป็นปัญหาสำหรับการตรวจสอบครั้งนี้ ผมไม่ได้ติดใจอะไรกับพลเอกอุดมเดชเป็นการส่วนตัวเพียงแต่ว่าการสอบสวนนั้นต้องให้คณะกรรมการสอบเขาเป็นคนแถลง แต่นี่แถลงก่อนกรรมการนะ มันไม่เรียกว่าข้อสอบรั่วจะเรียกว่ายังไง ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาต้องสอบใหม่ ข้อสอบรั่ว
ค่ะนายจตุพรก็ตั้งข้อสังเกตว่าข้อสอบรั่วผลการสอบสวนทำไมมีการรู้ล่วงหน้าไปบอกพลเอกอุดมเดชล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าแล้วก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของค่าหัวคิวถามว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงค่าหัวคิวกับค่าให้คำแนะนำค่าปรึกษาเนี่ยมันต่างกันยังไงมันก็ค่าหัวคิวไม่ใช่หรอเป็นการตั้งข้อสังเกตของนายจตุพรนะคะ
ค่ะ
นายจตุพรบอกว่าเชื่อว่าเรื่องนี้มีความผิดปกติเพราะว่าที่ผ่านมามีความพยายามจากหลายฝ่ายที่ขัดขวางไม่ให้ภาคประชาชนเดินทางไปตรวจสอบที่อุทยานราชภักดิ์แต่จากนี้คงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่จะรับไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปและมั่นใจว่าปปช.ก็น่าจะรวบรวมข้อมูลนี้ไปสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปเพราะว่าฟังดูแล้วจากการแถลงเหมือนกับว่าน่าจะจบเพราะว่าจากการแถลงก็ยืนยันว่าเงินบริจาคถูกต้องครบถ้วนไม่มีปัญหาไม่มีการทุจริตเรื่องของค่าหัวคิวก็ไม่มีเป็นเพียงฝ่ายเอกชนเขาจ่ายเงินกันในการให้คำปรึกษาเป็นค่าคำปรึกษาค่าคำแนะนำไม่ใช่ค่าหัวคิว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องของต้นไม้ก็บอกว่าเป็นการบริจาคไม่ได้มีการทุจริตแต่อย่างใดรวมๆก็คือไม่พบความผิดปกติในการจัดสร้างโครงการอุทยานราชภักดิ์ไม่มีการทุจริตไม่มีค่าหัวคิวแต่ประเด็นที่เหมือนจะไม่จบนะคะก็เพราะว่าในระหว่างการแถลงเนี่ยพลเอกไพบูลย์ก็ตอบคำถามนายจตุพรพลเอกไพบูลย์ก็พูดในลักษณะที่ว่าที่ต้องมีการตรวจสอบก็เพราะว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นผู้ริเริ่มในการจัดสร้างอุทยานราชภักดิ์พูดคำว่ามีการจ่ายค่าหัวคิว คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ผิดกฎหมายเพราะค่าหัวคิวเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายดังนั้นจึงต้องมีการตรวจสอบนำมาซึ่งการแถลงผลการตรวจสอบเมื่อวานนี้แต่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่มีการแถลงอยู่นะคะทางด้านของพลเอกอุดมเดชได้ติดต่อไปยังทีมงานของพลเอกไพบูลย์ว่าอยากจะโฟนอินอยากจะชี้แจงระหว่างการแถลงข่าวสุดท้ายทีมงานของพลเอกไพบูลย์ปฏิเสธไม่ให้พลเอกอุดมเดชแถลงข่าวหรือว่าโฟนอินร่วมด้วยระหว่างที่มีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้แต่สุดท้ายค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทั้งสองฝ่ายทั้งสองมุมทั้งพลเอกไพบูลย์ทั้งพลเอกอุดมเดชดูเหมือนว่าจะดุเดือดพอสมควรสำหรับการให้สัมภาษณ์สื่อนะคะเพราะว่าพลเอกอุดมเดชยืนยันว่าไปเอาเทปมาดูเลยตัวเองไม่เคยพูดเรื่องของค่าหัวคิวค่ะคุณผู้ชมคะ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ตอบโต้เลยนะคะกรณีที่พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พูดในเรื่องของค่าหัวคิว พลเอกอุดมเดชยืนยัน ย้ำเลยบอกว่าไม่เคยยอมรับ เพราะว่าสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลก่อนหน้านี้มาถาม ถามก่อนจะประชุมคณะรัฐมนตรีเวลาน้อยก็เลยตอบไปสั้นๆว่าอาจจะมีความจริงบางส่วนแต่คำนี้มันพลาด
ค่ะ
พลาดไปหน่อยแต่ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมแล้วว่าเป็นเรื่องที่บริษัทเอกชนไปหาคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับโรงหล่อเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการจ่ายค่าที่ปรึกษาหารือกัน และทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ก็เรียกว่าค่าตอบแทนที่ปรึกษาไม่ใช่เรื่องของการหักค่าหัวคิว พลเอกอุดมเดชบอกว่าก็ถามไปยังพลเอกไพบูลย์ ให้ไปนำเทปสัมภาษณ์มาเปิดดูเลยมาเปิดย้อนหลังดูเลยค่ะว่าไม่ได้พูดจริงๆพลาดไปเพียงบางส่วนเท่านั้นเองแล้วก็อธิบายไปชัดเจนแล้ว ย้ำว่าตัวเองนั้นรังเกียจคำว่าหักหัวคิว ซึ่งยังงมงายอยู่ในคำนี้คำเดิมวนไปวนมารังเกียจคำนี้มากแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมคำคำนี้ประเด็นนี้ยังไม่จบสักที ถามว่าพอใจไหมสำหรับการแถลงของสอตช.เมื่อวานนี้ พลเอกอุดมเดชบอกว่าส่วนตัวพอใจกับสิ่งที่สตง.ได้ตรวจสอบแต่ถ้ายังมีคนนำมาปรักปรำกันอีกก็อาจจะฟ้องดำเนินคดีกับคนที่กล่าวหาใส่ร้ายเพราะเรื่องนี้เชื่อมั่นว่าต้องถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริงไม่เกี่ยวกับการหักค่าหัวคิวแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้พลเอกอุดมเดชก็เลยนัดสื่อมวลชนเลยค่ะ เช้าวันนี้ แปดโมงครึ่งที่กระทรวงกลาโหมจะมีการชี้แจงกับสื่อมวลชนอีกครั้งแล้วก็จะตอบคำถามในทุกประเด็นในเรื่องนี้นะคะ